สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์หัวหน้านะคะ มาดูกันนะคะว่า หัวหน้าจะรู้สึกยังไง เราชมกันเลยนะคะ รู้สึกให้หัวหน้าหน่อยค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดหัวหน้านะครับ ก็ขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆนะครับ
อ๋อ Happy Birthday ค่ะพี่แมว
วันนี้วันเกิดหัวหน้าคะ มีอะไรฝากถึงหัวหน้าไหมคะ
Mini heart love you จุ๊บจุ๊บ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขอเงินพิเศษเยอะๆค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกต่อหัวหน้านะคะ
อ๋อ ก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็อายุเพิ่มขึ้นนะคะพี่แหม่มเจ็ดสิบไหมเท่าไหร่นะเจ็ดสิบสี่หรือสี่สิบเจ็ดอ๋อสี่สิบเจ็ดปีเนาะก็ขอให้พี่แหม่มมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยแล้วก็เอ่อมีหลานไวๆ
ขอความรู้สึกต่อหัวหน้าหน่อยค่ะ
ความรู้สึกแล้วนะครับ
ต่อหัวหน้าค่ะ
ก็หัวหน้าเป็นคนดีครับ ครับผม
อะไรอีกไหมคะ มีอะไรฝากถึงเพื่อนอีกไหมคะ
มันเยอะเยอะแยะเยอะแต่ไม่กล้าพูดในตอนนี้เป็นที่สาธารณะเกินไป
เอาละ
หัวหน้านี่หัวหน้า
วันเกิดพี่แหม่มนี่แหละ
เอาก็เริ่มตอบเลย
ธรรมดา ที่อะไรไม่ได้บอกใครด้วย
แบงค์
ไหน
ไม่
เอาเฉพาะที่มันเป็นเฮปารินอะ
กับเฮปาริน
ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะ ก็เหมือนทุกวันนั่นแหละ
ไปคุยกัน
พิเศษทุกวัน
วันเกิดหัวหน้า
ทุกวัน
วันเกิดหัวหน้า
ไม่มีอะไร